สวัสดีค่ะ ฟองค่ะ มุทิตาเครื่องถมยา มิสยูนิเวิร์สเพชรบุรีค่ะ
เออมงเพิ่งลงมาสัมผัสมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
บอกตรงๆเลยค่ะว่ารู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าผู้เข้าประกวดที่เพชรบุรีเนี่ยมีแต่คนสวยๆ และแต่ละแต่ละคนก็คือแบบมีดีกรีทางนั้นเลยนะคะ แต่ว่าฟองก็คือเป็นเวทีแรกค่ะ
เวทีแรกด้วยเก่งมาก
เวทีแรกเลยค่ะ
แล้วหลังจากที่มงลงแล้วเราจะกลับไปฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมให้กับตัวเองบ้าง
ต้องฝึกฝนทุกอย่างเลยค่ะ แล้วฟองก็พร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การตอบคำถาม การสัมภาษณ์สื่อค่ะ แล้วก็การฟิตหุ่นออกกำลังกายค่ะ
ก็มีสามบีเหมือนที่บอสบอกเนาะครบถ้วน
มีค่ะ
เออ
มีครบค่ะ
บีไหนที่เราคิดว่าเรายากที่สุด
B ไหนเหรอคะ ก็น่าจะเป็น B Business ค่ะ คือแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถค่ะ โดยส่วนตัวฟองเนี่ย ฟองประกอบอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ่า
ค้าขายอยู่แล้ว แต่ฟองอาจจะต้องฝึกฝนทางทักษะทางด้านการขายออนไลน์ เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะสำหรับผลงานเมื่อวาน
โอ้ ต้องถ้าถามว่าพิเศษมีพิเศษหลายคนมากจริงๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออย่างแรกเลยนะคะ ฟองต้องอ่าขอบคุณตัวเองที่ฟองมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มี
<laughs>
แล้วก็ตั้งใจ
สู้เนอะ
ค่ะ อ่าแล้วก็อย่างที่สองขอบคุณทาง พี ดี ค่ะ ที่พี่พี่ทาง พี ดี เนี่ยเขาได้รักและเอ็นดูฟองค่ะ แล้วก็เอ่อขอบคุณเพื่อนค่ะ ที่ส่งฟองเข้าประกวดแล้วก็ฝึกฝนทุกอย่าง เพื่อนฟองก็ชื่อตุ๊กตามณีรัตน์ค่ะ
เออ
เป็นมิสเอ่อมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ เป็นรองอันดับสามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองนิดนึง
ค่ะ ก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะ TikTok ก็ชื่อฟอง เอ็ม ยู ที เพชรบุรีค่ะ Facebook ฟองมุทิตาค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากวันนี้เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ